ตอนนี้ มันแย่จริงๆครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วง Exclusive Talk ในเจาะใจออนไลน์นะครับวันนี้ผมมีเรื่องมานำเสนอท่านผู้ชมเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมก็คงน่าจะเรียนมาตั้งแต่เด็กถ้าท่านผู้ชมอยู่นับถือศาสนาพุทธมีคำสอนหนึ่งเกี่ยวกับ เรื่องไม่ดี3อย่างที่มนุษย์จะมีและพึงระวังแล้วก็จะทำให้เกิดผลไม่ดีตามมาเราเรียกว่าอกุศลมูลหรือเรียกภาษาชาวบ้านเราเรียกว่ากิเลส3ประเภทด้วยกันโลภะ โทสะโมหะวันนี้เราจะพูดเรื่องอันที่2ก็คือโทสะ ว่ามันจะส่งผลต่อชีวิตขนาดไหนอย่างไรแล้วก็แขกรับเชิญที่กรุณาจะเอาเรื่องชีวิตของเขาที่มันเป็นประเด็นที่ชัดมากกับเรื่องนี้ มาเล่าให้ท่านผู้ชมเพื่อที่วันหนึ่งท่านผู้ชมถ้าเจอเหตุการณ์ใดๆก็ตามแต่ โปรดได้รับความรู้นี้ยินดีต้อนรับน้องธีอริยฤทธิ์วิกุลหรือน้องน็อตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนชื่อครับ
เปลี่ยนชื่อครับ ชื่อเดิมคืออัครณัฐ อริยฤทธิวิกุลครับ
ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแหละ
เพราะ อยากจะลืมอยากจะ
ผม
ให้มันเรื่องไม่ดีผ่านไปพร้อมกับชื่อไม่ดีหรืออะไรยังไง
พระอาจารย์ที่ผมนับถือคือพระอาจารย์วอครับ
ครับ
ท่านเล็งเห็นปกติท่านก็คงไม่ได้เป็นสายเปลี่ยนชื่ออย่างที่ทุกๆคนรู้กันดี
ครับ
แต่ท่านคงคิดว่าโอเคชื่อเดิมมันอาจจะ มีคนว่าเยอะแล้วมี หลายอย่างไปในทางที่ไม่ดี
เป็นชื่อที่ถูกจดจำในทางที่ไม่ดี
ถูกต้อง
ก็จริงๆแล้วเปลี่ยนชื่อไม่ใช่เรื่องไม่ดีจริงๆนอกจากเปลี่ยนชื่อเราต้องเปลี่ยนอีกหลายอย่างวิธีคิดพฤติกรรมใดๆก็ตามแต่จึงจะไปสู่
อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดผมว่านั่นคือวิธีคิด
โอเค
ครับ
ก็ท่านผู้ชมย้ำอีกทีท่านผู้ชมคงจะจำได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณน็อตก็คืออะไรกันบ้างเป็นเหตุการณ์เกลียวกราวในปีที่แล้วจำวันที่ได้ไหมฮะ
ครับ ครับ วันที่4พฤศจิกายนคือวันที่เกิดเรื่องครับแล้วก็วันที่ตูมตามทุกคนรู้กันก็คือวันที่6พฤศจิกายนครับ
วันที่คลิปออกใช่ไหม
ใช่วันที่คลิปออกคือวันที่6พฤศจิกายนครับ
ผมเล่าทวนเหตุการณ์เผื่อท่านผู้ชมจะได้จำได้ว่าเหตุการณ์คืออะไรคุณน็อตขับรถของตัวเองมามีมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชน
ครับ
เสร็จแล้วก็เกิดการเหมือนกับว่ามอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
แล้วคุณก็ไปตามกลับมา
ครับ
เสร็จแล้วคุณก็ทำร้ายร่างกายมอเตอร์ไซค์
ครับ
นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
สิ้นเชิงแบบ สิ้นเชิงจริงๆครับ
เดี๋ยวเราจะดูว่าเราได้อุทาหรณ์อะไรเอาอันดับแรกก่อนคุณเป็นคนแบบไหนยังไงครับคุณเป็นคนใจร้อนอันนี้ต้องตอบตามความจริงเลยนะว่าคุณเป็นอย่างไรในมุมมองของคนทุกคนเพื่อนคุณคนสนิทคุณครอบครัวคุณเขาบอกว่าคุณเป็นคนยังไง
ครับ ครับครับ ถ้าถามว่าผมเป็นคนใจร้อนไหมผมคิดว่าผมเป็นคนใจร้อนแต่ผมไม่ได้เป็นคนโมโหร้าย
ครับ
ใจร้อนกับขี้หงุดหงิดผมว่าใกล้ๆกันเนื่องจากว่าผมเป็นคนเสพติดกับความสมบูรณ์นะครับ
ครับ
คำว่าสมบูรณ์คือทุกอย่างมันจะต้อง perfect เป็นไปตามอย่างที่คิดตลอดเวลา ดังนั้นอะไรที่มันผิดแปลกไปจากสิ่งที่ผมคิด ผมรู้สึกว่ามันไม่ตรงใจผม
มองแบบนึงก็จะเป็นคนที่ชอบมนุษย์ใฝ่สมบูรณ์ฟังดูเหมือนดีทุกอย่างต้องประณีตต้องได้อย่างที่มันควรจะเป็น
ใช่ ใช่ครับ
แต่มองอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่อยู่ตรงกลางมันคือการสุดขั้วชนิดหนึ่ง
ใช่แล้วมันคือเอาตัวเองเป็นแกนโลกอะให้ทุกคนหมุนตามทุกคนหมุนตาม
เพราะเชื่อว่าสิ่งที่คิดนั้นมันถูก
ใช่ครับ
โอเคนั่นเป็นประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวกับว่าเธอทำให้รถฉันมีตำหนิฉันจึงโกรธกว่าปกติเพราะรถฉันจะไม่สมบูรณ์เกี่ยวไหม
ผมคิดว่าอันนั้นส่วนหนึ่งครับแต่อีกส่วนหนึ่งผมว่าจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องเฮ้ยอย่าหนีไปอ่ะ
ก็คือโมโ
แค่รู้สึกตอนนั้นแค่รู้สึกตอนนั้น
หว่าเขาหนีไป
ครับผมแต่สุดท้ายจริงๆแล้วผมผิดนะ ผมผิดผมยังพูดเหมือนเดิมว่าผมผิดโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกคนต่างมีความผิด
ครับ
ในกรรมนั้นๆว่าใครทำอะไร
ครับ ครับ
โอเคคุณเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทไหมครับ ก่อนหน้านี้
แทบจะไม่มีเลยไม่มีครับไม่มีดีกว่า
ต่อยตีมีไหมครับทำร้ายร่างกาย
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ด่าทอ
ด่าทอแอบแอบด่าก็มีบ้างครับ
ขับรถด้วยความเร็วปกติหรือสวีสวัสดหวาดเสียว
ถ้าเป็นตอนขับรถแรกๆขับรถเร็วครับแต่พอโตขึ้นมาเริ่มรู้สึกว่ากลัวตาย
วันที่เกิดเหตุก็ไม่ได้เร็ว
ก็เลยขับรถช้า โอ้ไม่ได้แทบไม่ได้ใช้ความเร็วเลยครับเพราะว่ารถมันติดอยู่ครับ
บางคนจะเป็นว่าพออยู่ในรถปั๊บเอ้ยแล้วก็ด่า
ใช่
คุณเป็นไหม
ผมเป็นครับผมเป็นบ่อยครับทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัยทุกครั้งที่อย่างที่บอกไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดเสมอ
มันมาปาดฉันทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
หงุดหงิด เออปาดทำไมอ้าวทำไมไม่ไปอย่างนี้ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างโน้น เราคิดแต่ว่าทำไมทำไมทำไมไม่เป็นอย่างนั้นแต่เราลืมมองตัวเองไปหมดเลยว่าอ้าว ทำไมเราไม่เข้าใจเขาบ้างล่ะบางทีถ้าเราเป็นเขาเราอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อันนี้พูดเหมือนร่ำเรียนมาใหม่
อันนี้คือสิ่งที่ผมได้คิด
ปกติคุณเป็นปกติคุณเป็นคนคิดอย่างนี้หรือเปล่า
ปกติผมไม่ได้เป็นคนคิดอย่างนี้เลย
หรือว่าหลังเหตุการณ์นี้คุณไปบวชไปเรียนไปได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์แล้วเข้าใจตัวเองมากขึ้น
ผมว่า6เดือนที่ผ่านมาผมว่าเป็น6เดือนที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตผมมากถ้าผมไม่มี6เดือนนี้ บางที มันอาจจะเละไปแล้วก็ได้ ชีวิตมันยังใช้แบบเดิมอยู่ แบบเดิมทุกอย่างเร็วไปหมด1 ถึง 10ต้องไปให้เร็วที่สุดแต่ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะต้องทำอะไรหรือว่าดูรายละเอียดอะไรยังไงกับมันได้
ตอนนั้นถ้าสมมุติเราควบคุมได้อันนี้ผม
ครับ
พูดแบบคนไม่ได้อยู่แหละก็พี่ไม่ได้อยู่ในนั้นนี่หรืออะไรก็จริง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราจินตนาการว่า หยุดจับกลับมาได้อยู่ตรงนี้เรียกประกันเรียกตำรวจเรียกใครก็ได้
เท่านั้นมันจบเลยครับ
ชีวิตจะไม่มีอะไรอีกเลย
มันไม่มีอะไรอีกเลยครับ
แต่ต้องถามว่าเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมว่าไอ้วูบนั้นคือ
ครับ ไอ้วูบนั้นคือเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะกลับมารับผิดชอบเรา แค่นั้นเอง เราพยายามเรียกร้องในสิทธิที่เราแบบรู้สึกว่าเราควรจะได้ตอนนั้นนะครับ
ครับ
ตอนนั้น เราเลยทำแบบนั้นทุกอย่างอย่าใช้คำว่าแต่สติเลยครับบางทีเราแทบจะแบบ โอ้โห ไม่ได้มองหน้ามองหลังไม่ได้
คือไม่ได้คิดอะไรเลยคิดแค่ว่า
ไปตรงนั้นไปตรงนั้นให้เร็วที่สุดให้เร็วที่สุด
ไปหาตรงนั้น เพื่อให้คุณจะต้องไม่สามารถไปไหนได้
ให้เขาหยุดตรงนั้น แค่นั้นเลยครับ
ก็คือโมโหแล้วเมื่อมันได้คลายด้วยการกระทำแบบนี้
ครับ
ก็จะไม่ว่ามันคุณไม่ได้ต้องการเงินจากเขา
ครับ ไม่ได้ต้องการครับ
โอเคนั่นคือวูบของการ
ขาดสติอย่างรุนแรงครับผม
ก็คือโทสะเข้าควบคุมร่างกาย
ครับ
สติไม่ได้ควบคุม
ครับ
เป็นเวลาชั่วขณะหนึ่ง
ครับ
สมมุติคุณจับมาได้แล้วคุณทำร้ายไปแล้ว ตอนไหนคุณเริ่มรู้สึกว่า มันควรจะเป็นอย่างนี้ไหม คุณมีแวบที่มีแบบนั้นไหมครับในเหตุการณ์นั้นนะในวันนั้น
ผมมาแวบหลังจากที่มีคนบอกว่าทำไมถึงไม่เรียกตำรวจ ผมก็
ทำไมไม่เรียกตำรวจเรียกประกันเรียกอะไรก็ได้
ใช่ เอาทำไมไม่เรียกล่ะ ใช่เรียกตำรวจเรียกตำรวจอ่ะมาเอาใบขับขี่มา เอาใบขับขี่มาอยู่ตรงนี้อย่าไปไหนตอนแรก
ความโกรธหายไปเริ่มรู้สึกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
มัน เริ่มมีสติเริ่มมากขึ้นใช่แล้วเราไปทำกับเขาอย่างนั้นทำไมทีนี้เรามองมาเราเห็นที่ถนน โห นี่มันยิ่งกว่าถ่ายหนังอีกนะ มันยิ่งกว่าออกรายการทีวีอีกนะ
คืออะไร ทุกคนถือกล้องหมดเลย
พี่ดู ทุกคนมีมือถืออะ
ทุกคนเป็น นักข่าว
ทุกคนเป็นนักข่าวตรงนั้นเนี่ยเวลาประมาณ 4-5 โมงเย็นถนนเจริญกรุง
คนเยอะ
รถติดอยู่แล้วคนเยอะป้ายรถเมล์สองฝั่ง
ครับ
ดังนั้น คนจำนวนมหาศาลอยู่ตรงนั้นทุกคนมีกล้อง ทุกคนถ่ายไม่มีทางรอดไปได้แม้แต่มุมเดียวเลย
แปลว่ามันมีช่วงเวลาที่การถูกครอบงำด้วยโทสะมันหมดไปแล้วคนก็รู้สึกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรมีความรู้สึกผิดบ้างไหมครับว่าเอ้ยเราไม่ต้องทำอย่างนี้นี่หว่ามีไหม
ครับ หลังจากนั้นตำรวจมาเขาบอกโอเคไปโรงพัก
ครับ
ผมโทรหาพี่ผู้จัดการคุยกับเพื่อนในรถ บอกเฮ้ย มันก็คิดอยู่ในใจตลอดเวลาว่าทำไมมันต้องทำอย่างนั้นวะ คือตอนนั้นมันคิดแค่ว่าต้องจับ
หมายว่าคุยกับเพื่อนทำไมกูต้องทำงั้นกับเขา
ใช่แล้วหลังจากนี้มันจะต้องเป็นยังไงอ่ะคือมันเรื่องใหญ่แน่ๆรู้ว่ายังไงต้องเรื่องใหญ่
ครับ
แล้วหลังจากนี้จะต้องทำยังไงต่อไปเราจะต้องเดินต่อไปยังไงไม่รู้ตอนนั้นมันว่างเปล่าชีวิตมัน ใช้คำว่าชีวิตมันเซเลย
โอเคการเซที่เราเห็นเนี่ยเป็นปรากฏเป็นข่าวแล้วงานการอะไรต่างๆนานาผมขอยกเรื่องคดีความไว้เป็นหน้าที่ของทางด้านกระบวนการยุติธรรมไม่เข้าไปก้าวล่วงนะครับ
มันไปยังไงอ่ะ ครับ ดีกว่า ครับ ครับ
แต่ว่าถามอัปเดตว่าในกระบวนการยุติธรรมปัจจุบันนะวันที่บันทึกรายการตอนนี้
ครับ ครับ
ถึงไหนอย่างไรครับ
ตอนนี้ก็คือผมไกล่เกลี่ยเขาแล้วเรียบร้อยครับก็ค่ารักษาพยาบาลค่ารถค่าทุกอย่าง
ครับ เป็นคุณเจรจากับคุณแม่
ใช่ครับแต่เขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
อ๋อโอเคอยู่ด้วย
อยู่ด้วยกันในห้องเป็นผมกับแม่แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงแล้วก็เป็นเขากับแม่
ครับ
แล้วก็มี ผู้ไกล่เกลี่ย
เจ้าหน้าที่
ใช่ซึ่ง
ของศาล
ของศาล
ครับ
ถ้าไม่มีขบวนการนี้ผมจะไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับเขาได้คุยได้เปิดอกกับเขาเลยนะครับสุดท้ายเรา
เพราะติดต่อกันไม่ได้
มันติดต่อกันไม่ได้ครับพี่ดูเนื่องจากว่า ในช่วงแรกเราพยายามติดต่อเขาตลอดแต่ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่สบายใจ ในการเจอผมด้วยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นมันก็หลายอย่างประกอบกันดังนั้นโอเคนั่นเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว เราก็ทำได้ดีที่สุดว่ารอวันหนึ่งที่จะมาถึงขบวนการนี้
โอเคก็คือกระบวนการที่ศาล
คือขบวนการไกล่เกลี่ย ครับ
เขาจะมีการกระบวนการเจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ย
ครับ
ผลเป็นยังไงครับเห็นตรงกันยัง
เขา เห็นตรงกันแล้วครับจ่ายแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้เราได้ทำในสิ่งที่ ลูกผู้ชายควรทำ
พึงกระทำ
พึงกระทำก็คือการรับผิดชอบเขาอย่างเต็มที่ แล้วก็สำนึกในความผิดของเรา แล้วก็
ผมว่าอันหลังเนี่ยสำคัญกว่าอีก
ครับ แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อดูแลครอบครัวให้ดีเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่ผมต้องทำ
ย้อนกลับไปหลังจากที่เป็นข่าวใหญ่โตคึกโครมมีการ ถอนออกจากงานใดๆก็ตาม เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นเป็นไงครับ
ตอนนั้นโทรศัพท์ ดังไหมดังตลอดครับแต่ผมไม่ได้รับโทรศัพท์เลย มีคนส่งมาให้กำลังใจทุกอย่างมันมีมาทุกทางแต่งานเนี่ยจะไปที่ทางแกรมมี่เพราะผมตอนนั้นอยู่สัญญาอยู่ที่แกรมมี่เราก็จะค่อยๆเห็นงานของเราหลุดออกจากตารางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แกรมมี่ประกาศปึ้งโอเครายการหลักๆที่เราอยู่แกรมมี่ก็ไม่มีแล้ว
ครับ
ไทย PBS ประกาศปึ้ง รายการหลักๆที่เราอยู่ที่ไทย PBS ก็ไม่มีแล้วละครที่เราถ่ายไปแล้วงด
ก็ไม่มี
on air
ครับ
รวมไปถึง job ต่างๆ ก็ค่อยๆถอนไปทีละอันทีละอันทีละอันจน วันที่ 6 พฤศจิกายนนั่นคืองานสุดท้ายที่ผมได้ทำแล้วหลังจากนั้น
อีก 2วันจากเหตุการณ์เองนะ
ใช่หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ทำงานอีกเลยตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ครับ
ถึงวันนี้
ถึงวันนี้ครับ
คุณใช้ชีวิตทำอะไรบ้างครับ
ชีวิตหลักๆผมตอนนี้คือ 1โอเคตื่นเช้าขึ้นมา นู่นเลยครับแม่ผม
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่ แม่จะไปไหนจะยังไงวันนี้คุยกันบางทีคุยกันตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วพรุ่งนี้จะไปไหนถ้าสมมติจะไปวัดจะไปทำอะไร
ผมไปด้วย
จะไปเที่ยวไปด้วยไปกับแม่ก็อยู่กับแม่อยู่กับที่บ้านอยู่กับคุณพ่ออยู่กับคุณตา
หลีกเลี่ยงการฟังข่าวไหมครับในช่วงเดือนแรกๆ
หลีกเลี่ยงไหมพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับอย่างน้อยเราก็ต้องรู้บ้าง ว่าโอเคมันเป็นยังไงเพราะแหมเราทำงานเราก็อยากรู้ว่า feedback มันไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงคนด่าเราไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อดไม่ได้
อดไม่ได้แต่สุดท้ายพอมันดูเยอะๆพี่ดูมันจะรู้สึกเหนื่อยไปเองมันไม่ไหวแล้วมันสามารถแบบหลับตาปั๊บหลับได้เลยแล้วหายไปเลย เพราะมันอาจจะเหนื่อยด้วยไม่ได้กินข้าวด้วยทุกอย่าง
ไม่ได้กินเพราะกินไม่ลง
ตอนนั้นชีวิต กินไม่ลงซื้อข้าวมากล่องนึงเนี่ยผมแม่แล้วก็อีฟแฟนกินด้วยกัน3คนกินไม่หมด กินกันอยู่3มื้อกล่องเดียว
เป็นอยู่นานไหมครับ
ประมาณ ช่วงอาทิตย์แรกๆเป็นแบบนั้นเลยครับ หลังจากนั้นเราได้ไปปฏิบัติธรรมหลายๆคนไม่เคยรู้ครับว่าก่อนที่ผมจะไปบวชกับท่านวชิรเมธีนะครับผมได้ไปวัดท่าไม้ก่อน ไปปฏิบัติธรรม หลวงพี่อุเทนเป็นคนแรกที่ ให้ใครสักคนหนึ่งติดต่อมาหาผม แล้วก็บอกว่าให้มาหาที่วัดให้มาปฏิบัติธรรมให้มาสงบให้มาพักก่อนเพราะนี่คือจุดที่ผมคิดว่า หลวงพี่ก็รู้ว่าผมก็เซมากตอนนั้นไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว ไม่รู้ทิศทางอะไรรู้แต่ว่าต้องสวดมนต์แต่สวดไปแล้วยังไงต่อ
ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทุกข์คือคุณทุกข์ว่า ทำไมฉันจึงเป็นอย่างนี้ หรือคุณทุกข์ว่าทำไม ผู้คนรอบๆฉันจึงทำกับฉันขนาดนี้คุณทุกข์อะไรหรือไม่ใช่สิ่งที่ผมยกตัวอย่างเลยก็ได้
สิ่งที่ผม
ทุกข์ของคุณคืออะไรตอนนั้น
ทุกข์ของผมคือผมไม่อยากเห็น คุณแม่คุณพ่อคุณตา และคนใกล้ชิดของผมทุกๆคนมาร้องไห้ในเรื่องของผมทั้งที่ผมเป็นคนทำ
อ๋อโอเค ถ้าตัวคุณก็เรื่องไม่เป็นไร
ครับ
ที่คุณทุกข์มากๆเนี่ยเพราะผลกระทบมันไปสู่คนอื่น
ทั่วไปหมดครับ
ที่เป็นครอบครัวของคุณ
ครับ ครับมันกระจายไปทุกทางมีคนเขียนจดหมายด่าแม่ผมทุกวัน บ้านผมมีทั้งอุจจาระนะครับมีทั้งไข่มีทุกอย่างที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้เหมือนในละคร มันมีผลกระทบที่บ้านผม พ่อผม นั่งอยู่ที่โซฟา ไม่เคยเห็นน้ำตาพ่อแม้แต่หยดเดียว พ่อผมก็ร้องไห้ ตาผมก็ไม่เคยเห็นน้ำตาตั้งแต่ผมเกิดมาตาผมก็ร้องไห้เพราะผมโดนไล่ออกจากงานนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ทำไมชีวิตผมอ่ะถึงต้องทำให้คนที่ผมรักอ่ะ ไปได้เยอะขนาดนี้ไปทำร้ายความรู้สึกเขาขนาดนี้การกระทำมันเกิดจากแค่ผมคนเดียวเท่านั้น
ครับ
ผมอยากรับผิดชอบตรงนั้น
ผมว่าเนี้ย เป็นเรื่องที่ไม่ใช่คุณคนเดียวนะ ใครก็ตามที่ได้ทำอะไรสักอย่างที่ไม่น่าจะทำ
ครับ
สุดท้ายความทุกข์ของเขาคือเขาทำบุคคลนั้นเป็นที่รัก
เสียใจ
ได้รับทุกข์
ใช่ครับ
ไม่ใช่ตัวเขาเพราะตัวเขายินดีรับสิ่งที่ตัวเองกระทำ
ใช่ครับ
แต่คนรอบข้างเขาต้องรับเกือบเท่ากัน
ผมว่ามากกว่าด้วยซ้ำพ่อผมไม่เคยรู้เหมือนกันผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่นานมานี้ว่าพ่อผมก็พยายามกินยานอนหลับแม่ผมก็กินยานอนหลับ
เพราะเขานอนไม่หลับ
เพื่อให้หลับใช่เขานอนไม่หลับไม่มีใครนอนหลับหรอกครับป๊าป๊า คุณพ่อของแฟนก็ไม่มีใครนอนหลับทุกคนก็เครียดไปกับผมกันหมดทั้งที่ โอ้โห เรื่องมันเกิดแค่จุดของผมเองอะ แต่มัน
โอเค
ไปกว้างมากจริง
เราผ่านตรงนั้นด้วยอะไรครับ
มันอาจจะดูกระแดะนะครับผมว่าแต่ผมผ่านตรงนั้นด้วยธรรมะจริงๆผมเห็นหลายคนพูดตลอดพยายามอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบัน
ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้
ผมได้ยินเรื่องพวกนี้มาตลอดเพราะว่า
สนใจ ได้ยินจริงๆมันก็เรื่องที่เราเคยได้ยินมา
เรียนมาคุณพ่อคุณแม่เข้าวัดได้ยินมาตลอดแต่ไม่เคยหมายความกับมัน ไม่เคยว่า
ไม่เคยได้รับความหมายอันจริงจังกับมัน
ใช่แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันจริงๆเนี่ย มันแปลว่าอะไรอ๋ออยู่กับปัจจุบันปัจจุบันแป๊บเดียวไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ปัจจุบันมันเปลี่ยนทุกวินาทีหรือเสี้ยว
มันไปตลอดเวลา
ครับ
แต่การที่เราได้อยู่กับตัวเองเนี่ย สำหรับผมมันคือคำว่าช้าลงพอชีวิตมันช้าลงแม้กระทั่งการพูดเนี่ย
ครับ
พูดให้มันช้าลง บางทีสิ่งที่มันวูบแรกที่มันคิดออกมา บางทีมันอาจจะไม่ดีหรอกแต่เมื่อเราช้าลง เราได้คิดกับคำพูดได้อยู่กับตัวเองสักวินึงหรือว่าอีกเสี้ยววินึงอ่ะผมว่าบางที มันมีประโยชน์ต่อการดำเนินในวิต่อไป
มีเวลาพิจารณา
คิด ค่อยๆคิดค่อยๆพูด ค่อยๆรู้สึกกับมันผมว่าอันเนี้ย มันทำให้ผมใช้ชีวิตผ่านมาได้
มันอาจจะเป็นกฎของธรรมชาติก็ได้ว่าบางทีเรารู้ ว่าว่ายน้ำควรจะทำงี้
ใช่แต่พอถึงเวลาจริงอ่ะ
แต่ไม่อยู่ในน้ำจะไม่รู้ว่า มันเป็นอย่างไร
ถูกเลยครับพี่ดูครับเพราะ
บังเอิญคุณ โดนผลักลงไปในน้ำหรือคุณโดดลงไปเองด้วยความโมโหก็ได้แต่
ใช่
คุณก็เลยได้ว่ายจริง
อยู่ ได้ว่ายจริงเลยทำให้เริ่มเข้าใจว่า อ๋อ การสำลักน้ำเนี่ยมันเป็นแบบนี้ มันเจ็บแล้วนะ อยู่กับมันให้ได้ พออยู่กับมันให้ได้แล้วจะทำยังไงต่อไปล่ะ ก็ต้องขึ้นมาให้ได้
ต้องพุยน้ำยังไงต้อง
ต้องพุยน้ำยังไงต้องอยู่กับมันยังไงแล้วก็ไปต่อยังไงต้องว่ายให้ได้ยังไงซึ่งทั้งหมดตรงนี้ ผมว่า6 เดือนนี้มีประโยชน์จริงๆพี่ดู
คือคุณเลยมีเวลาที่ได้ศึกษา
ก่อนหน้านี้ผมเคยบวชมาแล้ว
ได้ฝึก ครับ
2 ครั้งครั้งแรกบวชเณร
ครับ
ครั้งที่2คือบวชพระ
ครับ
แต่ผมเข้าใจมาตลอดก็คือการบวชเนี่ย ก็คือการทำวัดเช้าทำวัดเย็นไปบิณฑบาต
จบ
แล้วก็อ่านหนังสือสวดมนต์แล้วก็อยู่ในศีลในธรรม
สวดมนต์
นั่นคือสิ่งที่ผมเข้าใจ แต่ผมไม่เคยเข้าใจในสิ่งที่ลึกลงไปว่า ในสิ่งที่เขาให้ทำเหล่านั้นเนี่ย มันมีกุศโลบายใดๆ ซ่อนอยู่บ้างแม้กระทั่งศีลต่างๆมันมีกุศโลบายอะไรซ่อนอยู่บ้างผมไม่เคยทราบเลยทำไม
ทำไมถึงห้ามสิ่งนั้นทำไมต้องทำระวังอย่างนี้
วันแรกที่ผมไปบวชเนี่ยผมถามพระพี่เลี้ยงว่า เราไม่มีจีวรแบบสำเร็จรูปเหรอครับ
ทำไมต้องมาห่ออย่างนั้นเนี่ย
ต้องมาห่อทุกวันทุกครั้งที่บางทีแบบผมกลับมาจะอาบน้ำจะสรงน้ำ
ยาก
ผมต้องมาห่อใหม่ต้องมาใส่จีวรใหม่ทุกครั้ง
ครับ
ไม่มีเหรอเพราะว่าความคิดของเรามันเร็วมาตลอด มันเร็วอยากจะได้อะไรเร็วๆอยากจะได้อะไรที่มันสำเร็จรูปแล้วก็ไปต่อไปต่อพุ่งไปต่อ
แต่ ทำกลางการทำสิ่งเหล่านั้นมันคือการพิจารณาว่ากำลังทำอะไรอยู่น็อตวันนี้กับน็อตเมื่อ6
ใช่
เดือนกว่าที่แล้ว
ครับ
มองโลกไม่เหมือนเดิมไหมครับ
ผมว่าเปลี่ยนไปเยอะครับ ผมเปลี่ยนไปเยอะผม พยายาม ผมไม่ใช่ว่าผมบวชปั๊บ เปลี่ยนโลกเลย
ไม่มีทางโอเค
เป็นไปไม่ได้
ครับ
ผมค่อยๆปรับตัวให้มันดีขึ้นทุกวันนี้ผมพยายามเข้าใจคนรอบๆมากขึ้นว่า เขาเป็นอย่างนี้ เราต้องพยายามเข้าใจเขาว่าการกระทำที่เขาทำ ออกมาเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เราต้องเข้าใจคนอื่นๆรวมไปถึงเราเองก็ต้องใจเย็นมากขึ้น
วันนี้คุณโทษใครไหมครับ กับความเป็นไปของคุณในวันนี้
โทษตัวเองครับ ไม่มีใครที่ จะมายัดเยียด สิ่งเหล่านี้ให้ถ้าผมไม่ทำผมทำสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้เราเหมือนเราเห็นแม่เราเห็นผู้ปกครองหรือว่าคนรอบข้างเราเป็นเหมือนแบบ นึกอารมณ์เลขาส่วนตัวออกไหมครับ เราเป็นเจ้านายเราเดินมาถึงปั๊บทุกคนต้องมีเรื่องมาปุ๊บพ
ทุกคนต้องมาพูดูให้เราจบ
ดปุ๊บหมดแล้ว มันเป็นอย่างนั้นครับพี่ดู พอมาตอนนี้ ชีวิตมันเปลี่ยนไป พอได้ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกับแม่ในเรื่องของการเปิดซีรีส์ในทุกๆวัน แม่ผมอยากดูซีรีส์
แต่ก็ยังได้คุยกัน
แต่อย่างน้อยมันได้คุยกัน
ได้แลกเปลี่ยนความเห็นกัน
มันได้เจอกันแล้วมันได้รู้ว่า เขาก็แก่แล้วนะ
แล้ว
เทคโนโลยีกับเขา
มนุษย์คิดไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ มันได้คุยแค่ได้คุยมันก็มีความสุข ทุกวันนี้ครับแต่ก่อนเราเข้าใจว่า
เอาใหม่นะโอเค
เงินมันจะบันดาลทุกอย่าง
ครับ
แต่ทุกวันนี้เราเข้าใจว่าเวลาเนี่ย มันบันดาลสุขให้กับเราได้ครับ
ทุกวันนี้ใช้ชีวิตทำอะไรมากที่สุดครับงานทำอะไรครับ
ก็ไปที่ร้านครับร้านอาหารครับผมมีร้านอาหารอยู่
ร้านอาหาร ครับ
ก็ไปร้านอาหารตกเย็นกลับบ้านก็มาเปิดซีรีส์ให้แม่หรือว่าบางทีแม่เปิดซีรีส์ที่บ้านเปิดไม่ได้ก็จะ FaceTime มาแล้ว
มีความสุขหรือมีความทุกข์ครับ
มีความสุขครับกว่า
มีความทุกข์ไหมครับที่ไม่มีงานในวงการบันเทิงณปัจจุบัน
มีแวบแวบเข้ามาบ้างครับพี่ดูครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีรายได้ทางอื่นแต่ แน่นอนว่านี่คือ ผลจากการกระทำของเราคือสิ่งที่เรารับผิดชอบ ดังนั้นเราต้องรับผิดชอบเราต้องอยู่กับมัน
ก็มีความสุขกับที่เท่าที่มี
ครับเท่าที่เป็นไปได้
ผมเชื่อว่าวันนี้คุณได้บทเรียนได้ความรู้ได้มีการฝึกฝนแต่น็อตคนนั้นอาจจะไม่ได้มองแบบนี้
ครับ
ถ้ามี time machine ให้คุณไปโผล่เจอน็อต ก่อนถึงเหตุการณ์สักครึ่งชั่วโมง
ครับ
คุณจะพูดอะไรให้เขาเชื่อได้บ้าง
ผมคงพูดอะไรให้เขาเชื่อไม่ได้ถ้าเขาไม่เจอด้วยตัวเองเพราะผมรู้ตัวเองเลยว่าวันนั้นเนี่ยต่อให้ ใครก็ตามมาพูดกับผมว่า มันจะไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมฟัง แต่ผมไม่เข้าใจหรอก
เพราะเขาต้องเจอเอง
เขา
คนบางคนต้องเป็นเช่นนั้น
ผมเป็นหนึ่งในนั้น
สุดท้ายครับ
ครับ
มนุษย์ไม่ได้บอกว่าทำงานอะไรแล้วคือความสุขมนุษย์ไม่ได้บอกว่าต้องมีเงินแค่ไหนแล้วมีความสุข
ครับ
มนุษย์ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นผู้ได้รับความรักจากสังคมรอบข้างขนาดไหนจึงมีความสุข
ครับ
คุณอาจจะได้ไม่เท่าเมื่อสมัยก่อนในบางเรื่อง
ครับ
แต่คุณอาจจะได้มากกว่าก่อนในบางเรื่องกับครอบครัว
ถูกต้องครับ
อุทาหรณ์เรื่องนี้ถ้าผมถามเป็นคำถามสุดท้ายคุณจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมว่าผมได้อุทาหรณ์ อะไร
ผมอยากจะให้ ทุกๆคนดูผมคิดซะว่าผมเป็นคนที่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนในทุกๆเสี้ยววินาที อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัว อย่าคิดว่าคุกตารางไม่มีทางมาถึงเราหรอกเรื่องเหล่านี้ไม่มีทางเราไม่เกิด เราไม่รู้หรอกครับถ้าเราไม่อยู่เหตุการณ์นั้นจริงๆดังนั้น ทุกคนเห็นแล้วครับว่า ผมเป็นยังไง ผมได้รับอะไรมา เกิดอะไรกับผมมาบ้าง ดูผมเป็นตัวอย่าง เชื่อเถอะครับว่าช้าลงมีสติมากขึ้น มีประโยชน์กับคุณจริงๆครับเชื่อผมเลย เชื่อผมเลย
นี่คือตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม
ชัดเจนที่สุดครับ
ขอบคุณครับผมหวังว่า อานิสงส์ที่คุณปรารถนาดีต่อผู้อื่นแล้วก็ไม่อยากให้ผู้อื่นเจอเหตุการณ์แบบเดียวกับคุณแล้วบางอย่างเข้าควบคุมความโกรธเข้าควบคุม
ครับ
แทนสติ แล้วก็จะได้รับความทุกข์แล้วก็ต้องมาจัดการทุกคนต้องบริหารตลอดเวลา
ใช่ ครับพี่ดู
นะครับขอบคุณน้องน็อตมากครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ดูครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ